ทำไมฟังคุณหมอหนึ่งแล้วคุณหมอหนึ่งบอกว่าลดน้ำหนักลดพุงกินแบบหนึ่งแต่บางทีไปฟังเทรนเนอร์แล้วเขาบอกว่าให้กินอีกแบบหนึ่งมันมีอะไรที่แตกต่างกันเดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังช่วงลดพุงนะเราต้องกินแบบนี้ออกกำลังกายแบบนี้ IF ทำแบบนี้นะส่วนช่วงที่เราได้น้ำหนักที่พอใจแล้วอยากสร้างกล้ามเนื้อเราต้องกินอีกแบบหนึ่งนะแล้ว IF ทำอีกแบบหนึ่งนะออกกำลังกายช่วงเวลาก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่เคยเข้าใจผิดจะได้ฟังแล้วอ๋อเลยทันทีเมื่อดูจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นคำถามที่เพื่อนๆใน YouTube เราเนี่ยแหละพิมพ์ถามมาในคอมเมนต์นะครับว่าคุณหมอคะช่วงที่ลดพุงกับช่วงที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะให้มันมีซิกแพคเนี่ยมันกินต่างกันยังไงหรือออกกำลังกายต่างกันยังไงเพราะว่าหมอหนึ่งพูดแบบหนึ่งเทรนเนอร์บางคนพูดอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคราวนี้ก็ตามธรรมเนียมนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีกำลังใจในการลดน้ำหนักมาให้อีกแล้วนะครับนะอันนี้เป็นของนักเรียนท่านหนึ่งนะครับในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ของหมอหนึ่งนะครับอายุ58 ปี บอกแล้วนะย้ำทุกคลิปเลยนะครับใครที่ติดตามดูช่องหมอหนึ่งอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ผอมไม่ใช่เพราะเราไม่มีความรู้นะแต่เราไม่มีความเชื่อมากพอที่จะเอาความรู้ที่ฟังไปลงมือทำต่างหากเนาะเพราะบางคนฟังมาหลายหมอด้วยบางคนตัดสินใจว่าจะเชื่อหมอหนึ่งจะฟังหมอหนึ่งแล้วแต่ไม่กล้าลงมือทำคือกลัวผิดหวังกลัวทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเอากรณีของนักเรียนหมอหนึ่งในกลุ่ม VIP ที่เขาทำได้แล้วเนี่ยเอามาแชร์ทุกวันทุกวันทุกคลิปเนี่ยคุณฟังซ้ำๆเดี๋ยวคุณจะเริ่มเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะไปลองทำแน่นอนนะครับเนาะอย่างคนนี้เนี่ยมาลดสำเร็จตอนอายุ58นะครับลดน้ำหนักมาทั้งชีวิตเนี่ยนะมาสำเร็จตอนอายุ58ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่ลดน้ำหนักแล้วไม่เข้าใจร่างกายตัวเองนะเดี๋ยวบอกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้หมอหนึ่งจะพูดเรื่องส่วนหนึ่งของการลดไขมันว่าทำยังไงถูกไหมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของการสร้างกล้ามเนื้อว่าทำยังไงอย่างแต่ก่อนเนี่ยพอเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะลดไม่ได้เลยใส่เสื้อผ้าก็เป็นไงใส่เสื้อผ้าก็อึดอัดนะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีคนทักละพี่สาวทักว่าลดน้ำหนักหรอทำไมดูตัวเป็นไงตัวเล็กลงเพราะฉะนั้นผมจะย้ำตลอดนะครับประโยคนึงว่าเมื่อก่อนเราไม่ใช่ไม่เก่งแต่เป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้เฉยๆโอเคเปล่าเพราะนั้นอย่าไปบอกว่าตัวเองไม่เก่งเด็ดขาดจิตใต้สำนึกเราจะเชื่อแบบนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้แล้วเราเชื่อว่าเราก็น่าจะทำได้เหมือนกันเพราะมีคนที่อายุ58ยังทำได้เลยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำได้เนาะนะครับคราวนี้สิ่งที่วันนี้จะคุยกันนะครับก็คือเรื่องของช่วงที่เราลดไขมันลดพุงกับช่วงที่สร้างกล้ามเนื้อมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างทุกอย่างจะโยงมาที่สิ่งเดียวที่หมอหนึ่งพูดทุกคลิปนะครับพูดจนจำได้แล้วนะไม่ต้องมีสคริปต์ดูเลยเพราะอะไรใช้ทุกวันใช้สอนนักเรียนเป็นหมื่นๆคนนะครับใครที่ฟังหมอหนึ่งมาหลายคลิปเนี่ยก็จะได้ทบทวนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องจดเลยเพราะอะไรเพราะพูดจนจำได้แล้วเนาะคนเราเนี่ยเวลาไม่ว่าจะสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าจะลดไขมันจะต้องอยู่กับพีระมิดความผอมอันนี้อันเดียวเท่านั้น บางคนน่ะไปค้นหาคำว่าพีระมิดความผอมใน Google ใน YouTube ไม่มีนะครับนะเพราะพีระมิดความผอมเนี่ยเป็นการสรุปความรู้และประสบการณ์ของหมอหนึ่งขึ้นมานะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับเนาะเป็นหนังสือลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยแหละนะแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างที่กำลังจัดทำอยู่นะส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักตอนนี้จริงๆก็จะมีแต่กลุ่มลดน้ำหนัก VIP นะครับหนังสือยังทำไม่เสร็จนะอีกระยะหนึ่งเลยเนาะซึ่งในนั้นเนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับพีระมิดความผอมในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ก็จะเจาะลึกพีระมิดความผอมเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยไปฟังตรงนั้นมาทีฟังตรงนี้มาทีแล้วเอามาสเปะสปะแล้วมาลองทำเองมันจะไม่เกิดผลสำเร็จมันจะไม่ได้ผลเพราะอะไรบางคนไปฟังเขามาว่าอยากลดน้ำหนักต้องทำ IF 16/8 อยากสร้างกล้ามเนื้อ IF อย่าทำนะคือพอฟังมาหลายที่ปั๊บแล้วเรางงเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าองค์ความรู้รวมๆจริงๆแล้วหน้าตาของการลดน้ำหนักเราต้องทำอะไรบ้างถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะบอกตลอดว่าอย่างบางคนเนี่ยทำ IF แล้วไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะไม่เข้าใจ step ที่1อ่ะขอใช้สี นี้แล้วกันจะได้ไม่แสบตาเนาะนะครับ step ที่1สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นตอนลดน้ำหนักหรือว่าตอนสร้างกล้ามเนื้อสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของสารอาหารนะครับสารอาหารว่าเราเนี่ยกิน อะไรอ่ะไปทีละ step แล้วกันเนาะนะครับในช่วงที่เรากำลังลดน้ำหนักกับสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะต้องเข้าใจเรื่องสารอาหารก่อนซึ่งสารอาหารก็มีหลายอย่างมากๆหมอหนึ่งจะแบ่งฟากให้แล้วกันนะครับแต่ว่าจะพูดในเรื่องของสารอาหารก่อนนะในเรื่องของสารอาหารก่อนว่ามันต่างกันยังไงนะครับเราจะแบ่งออกเป็น2ฟากฟากที่1ฟากนี้นะครับคือเรื่องของการลดไขมันคือการลดไขมัน ส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับจะเป็นฟากของการสร้างกล้ามเนื้อ สร้างกล้ามเนื้อ คำว่าลดไขมันกับสร้างกล้ามเนื้อในที่นี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันสามารถทำไปพร้อมกันได้นะ แต่คำว่าสร้างกล้ามเนื้อในที่นี้คือพอเราได้น้ำหนักที่พอใจแล้วแล้วเราอยากมีซิกแพคแน่นๆอย่างเงี้ยมันมีความต่างกันยังไงเพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางของคนลดน้ำหนักเนี่ย มันจะมีอยู่แค่3จุดเองนะครับคือ A คือจุดที่เราอ้วน ตอนนี้คุณหมออ้วนมากเลยค่ะไขมันพอกตับอยากลดจังเลย แล้วก็มาจุด B คือจุดที่ ผอมละคำว่าผอมในที่นี้คือจุดที่ใส่เสื้อผ้าแล้วสบายใจอ่ะฉันไม่มีซิกแพคก็ได้ฉันไม่ได้อยากหุ่นเหมือนนักกล้ามอย่างหมอหนึ่งอย่างเงี้ยภรรยาเป็นคนที่ชอบให้ผมเนี่ยนะไม่ต้องมีซิกแพคแบบนักกล้ามแต่ขอให้ใส่เสื้อผ้าแล้วดูดี smart แค่นั้นพอแล้วกอดแล้วยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แบบกอดแล้วยังมีแน่นๆมีแต่กล้ามเนื้อไม่ใช่ภรรยาไม่ชอบแบบนั้นเพราะนั้นผมก็อาจจะพอใจที่จุด B ส่วนบางคนอาจจะพอใจที่จุด C คืออะไรฉันขอกล้ามแน่นๆไขมันน้อยๆเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะหยิบแล้วไม่มีไขมันเลยนะครับซึ่งแต่ละคนมีความพึงพอใจในชีวิตไม่เหมือนกันถ้าคุณอยากลดไขมันคืออันเนี้ยคือจาก A ไป B คือแค่ขอแค่นี้แต่ถ้าบางคนอยากสร้างกล้ามเนื้อจ๋าๆเลยคือจะเป็นจาก B ไป C ซึ่งมันจะทำค่อนข้างต่างกันนะโอเคไหมถ้าในภาษาของคนที่เขาออกกำลังกายเทรนเนอร์เขาจะเรียกช่วง lean กับช่วง bulk โอเคป่ะช่วง lean Lean คือรีดไขมันออก ส่วนช่วง bulk คือพยายามบิวให้กล้ามมันใหญ่ๆ โอเคป่ะ ความแตกต่างคืออยู่ตรงนี้เนาะนะครับ คราวนี้ในเรื่องของสารอาหารอะไรที่มันต่างกันบ้าง บอกเลยว่าจริงๆเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นหมอผมจะมองเรื่องสุขภาพเป็นหลักด้วย นะ การที่เรามีกล้ามใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสุขภาพดีนะ คนที่กล้ามใหญ่ๆ หรือวิ่งมาราธอนไกลๆ แล้วเป็นโรคหัวใจเยอะแยะมากๆ โอเคไหม เพราะอะไร เพราะร่างกายของคนเราจะสุขภาพดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าฮอร์โมนความเครียด ถ้าเรา balance ความเครียดไม่ได้ชีวิตเราจะแย่สุขภาพเราจะย่ำแย่ ถามว่าอย่างนี้แสดงว่าความเครียดในร่างกายเราไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะครับ ความเครียดมีข้อดีนะ ถ้าเราไม่มีความเครียดเลยจะเกิดอะไรขึ้นหมอหนึ่งสมมุติว่าณวันหนึ่งถ้ามีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของคุณ แล้วคุณไม่มีความเครียดเกิดขึ้น เชื้อโรคก็จะวิ่งไปตรงไหนก็ได้ ฉันอยากจะแบ่งตัวเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะแย่เพราะคุณจะติดเชื้อ แต่พอเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของคุณแล้วคุณเป็นคนปกติ คุณจะมีความเครียดเกิดขึ้น ความเครียดตรงนี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารต่างๆมาฆ่าเชื้อโรค เห็นภาพเนาะ แต่บางคนความเครียดเยอะเกินไป พอความเครียดเยอะเกินไปก็ทำให้ภูมิต้านทานมันเยอะมากๆเกินไป บางครั้งภูมิต้านทานเหล่านั้นกลับมาทำร้ายตัวเองก็มี เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทุกอย่างมันต้อง balance กันนะครับ ออกกำลังกายก็ต้องไม่หนักเกินไป เพราะความเครียดมากเกินไปคุณก็แก่เร็ว การกินของคุณบางคนเนี่ยก็ต้องไม่ตัดแป้งไม่ทำ IF โหดเกินไป เพราะพอเครียดเกินไปน้ำหนักคุณก็นิ่งคุณก็จะแก่เร็วเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะพูดในมุมที่มีสุขภาพปนอยู่ในนั้นด้วย อันที่หนึ่งในช่วงลดไขมันกับช่วงสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ในช่วงลดไขมันน่ะสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณไม่ควรกินเลยคือน้ำตาล เพราะอะไรหมอหนึ่งบอกแล้วว่าถ้าอยากจะลดพุงระบบพลังงานของเรามี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลัก และใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก ถูกไหม แต่ 30-40 ปีที่ผ่านมาหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเรากินไขมันเราเลยอ้วน เขาก็เลยมีพวกผลิตภัณฑ์มีนมพวก low fat มาขาย แต่กินกันมา 30-40 ปีไม่เห็นผอมเลย คนอ้วนเยอะขึ้นทุกวันทุกวันเพราะอะไร เพราะเขารู้แล้วว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากน้ำตาล น้ำตาลในเลือดที่มากเกินไปนะพอใช้ไม่หมดนะครับร่างกายไม่อยากให้ในเลือดน้ำตาลเยอะจนเป็นเบาหวานก็จะถูกเอาไปเก็บในรูปของไขมันได้ เพราะนั้นการที่เราอ้วนเราอ้วนจากไขมัน ช่วงที่เราลดไขมันเราลดพุงเราต้องไม่กินน้ำตาล เปลี่ยนเครื่องดื่มต่างๆ กาแฟ 3 in 1 ชานมไข่มุก น้ำอัดลมเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าชากาแฟดำอันเนี้ยคุณจะผอมได้ ส่วนช่วงที่สร้างกล้ามเนื้อก็ไม่ได้หมายความว่าห้ามคุณตัดไม่ให้คุณกินน้ำตาลไปเลยนะครับ อาจจะมีกินได้บ้าง หมายความว่าอะไร เพราะว่าช่วงสร้างกล้ามเนื้อช่วงนั้นคือช่วงที่คุณเนี่ยได้หุ่นที่คุณเป็นไง ที่คุณพอใจแล้วนะ หุ่นที่พอใจแล้วเนี่ยจะต้องมีกล้ามเนื้อระดับหนึ่ง เพราะในช่วงที่เราลดไขมันเราสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยได้ แต่อาจจะไม่ใช่การสร้างกล้ามเนื้อที่เหมือนเป็นนักกล้าม คุณลองนึกภาพว่าคนหนึ่งน้ำหนัก 80 อยากลดลงมาเหลือ 55 ตามที่ตัวเองตั้งใจ มันก็จะไขมันค่อยๆหายไปแล้วมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่ซิกแพคอาจจะไม่ชัด แต่มวลกล้ามเนื้อจะมากกว่าตอนที่คุณอ้วนน้ำหนัก 80 เห็นภาพเนาะ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อเหล่านั้นแหละจะทำให้คุณสามารถเผาผลาญน้ำตาลได้มากขึ้น ดังนั้นใครที่เป็นเบาหวาน ใครที่ไขมันพอกตับหมอหนึ่งจะบอกตลอดว่า ถ้าอยากให้น้ำหนักลงเร็วน้ำตาลในเลือดลงเร็ว คุณจะต้องออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อเยอะๆ เมื่อกล้ามเนื้อคุณมากขึ้นมันจะเผาผลาญน้ำตาลที่กินเข้าไปได้เยอะ แต่ช่วงแรกที่คุณยังอ้วนอยู่ ถ้าคุณกินน้ำตาลเข้าไปกล้ามเนื้อคุณยังน้อยอยู่ มันไม่สามารถจะเผาผลาญน้ำตาลได้ สุดท้ายก็ถูกเอาไปเก็บเป็นไขมัน เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณสร้างกล้ามเนื้อบวกลบคุณกินน้ำตาลได้บ้างนะ เพราะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาคุณผอมแล้ว แล้วคุณอยากไปมีกล้าม ไอ้ช่วงที่คุณผอมแล้วอ่ะ ถ้าคุณรักษามวลกล้ามเนื้อคุณได้ดี คุณกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ หมอหนึ่งไม่เคยบอกใครว่าห้ามกินน้ำตาลตลอดชีวิต เพราะเมื่อเช้าหมอหนึ่งก็กินไอติมเหมือนกัน แต่ก็จะเลือกไอติมที่น้ำตาลน้อยและใช้หญ้าหวานด้วย เห็นภาพเปล่านะครับเนาะ แบบนี้จะมีความสุขกว่านะ คราวนี้ถัดมานอกจากน้ำตาลมีอะไรอีกนะครับ เรื่องสารอาหารสำคัญมาก อันที่แตกต่างกันจริงๆนะ คือเรื่องของอันที่2 อันที่2คือเรื่องของแป้ง ถ้าคุณต้องการลดไขมันช่วงนั้นคุณต้องลดแป้ง แต่ถ้าเป็นช่วงสร้างกล้ามเนื้อ คุณต้องกินแป้งร่วมด้วย สังเกตไหมว่าพวกที่เป็นนักกล้ามเขาจะกล้ามฟูๆ ที่กล้ามมันฟูได้เพราะมันมีแป้งอยู่ในนั้นนะครับ แป้งเนี่ยพอเรากินเข้าไปแล้วมันใช้ไม่หมด มันจะถูกเอาไปสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อได้กระตับนะครับ พอมันไปสะสมในกล้ามเนื้อเนี่ยแป้งมันชอบน้ำ เพราะฉะนั้นพวกนักกล้ามต่างๆเวลาเขาเติมแป้งเข้าไปเนี่ยนะ แล้วน้ำมันก็จะไปสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อด้วย ทำให้เป็นไง ทำให้ดูว่ากล้ามมันฟู โอเคเปล่า แล้วเวลาเขายกเวทเขาใช้น้ำหนักเยอะๆ มันต้องใช้แป้งเป็นพลังงานหลัก แต่สำหรับคนที่อยากลดไขมันนะครับ หมอหนึ่งแนะนำให้เริ่มต้นจากการลดแป้งก่อน เพราะอะไรรู้ไหม คนส่วนใหญ่ที่อ้วนน่ะมักจะไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัว บางคนที่เริ่มต้นด้วยการเป็นเบาหวานแล้วน้ำหนักเยอะๆ แล้วไปลดน้ำหนักด้วยการเพิ่มแป้ง บางทีถ้าคุณไม่มีความรู้ที่ถูกต้องคุณไปเพิ่มแป้งผิดชนิด จะทำให้เบาหวานคุณแย่ลง ความดันคุณสูงขึ้น ไขมันพอกตับหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้น safe ที่สุดปลอดภัยที่สุดในการลดน้ำหนักลดไขมันคือการลดแป้งก่อน เคยกินข้าว 2 ทัพพีต่อมื้อเหลือ 1 ทัพพี เคยกินทั้งข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้บางคนนะมื้อเย็นนะ กินข้าว 3 ทัพพีบวกผลไม้อีก 1 กิโล มันจะไม่อ้วนยังไง เพราะข้าวก็แป้งผลไม้ก็แป้ง คุณต้องลดปริมาณแป้งลงไม่กินแป้งซ้ำซ้อนและตัดปริมาณมันออกก่อน พอแป้งคุณน้อยลง แป้งก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้อยลง พอน้ำตาลในเลือดน้อยลง คุณก็ไม่มีอะไรไปสะสมเป็นไขมัน แล้วคุณก็จะผอมลง เห็นภาพเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่างกันเลยในช่วงที่คุณจะลีนไขมันออกคุณต้องลดแป้ง แต่ช่วงที่คุณผอมแล้ว คุณมีกล้ามเนื้อมากขึ้นแล้ว คุณอยากมีกล้ามคุณเพิ่มแป้งได้ ไม่ได้บอกให้กินแป้งน้อยตลอดชีวิต เห็นภาพอย่าง เพราะฉะนั้นหมอหนึ่งเลยไม่เคยบอกใครว่าคุณต้องกินคีโตนะ เพราะอะไร เพราะคนที่กินคีโตแล้วผอมบางทีเขาจะฝังใจว่าเขาจะกินคีโตตลอดชีวิต ซึ่งมันทำไม่ได้ ระบบเผาผลาญจะพัง หรือบางคนที่ชอบกินแป้งเยอะๆ กิน plant-based นะครับ บางคนเนี่ยไปกินผลไม้เยอะๆ แล้วไม่เข้าใจเรื่องสารอาหาร สุดท้ายเนี่ยลดไขมันยังไม่ได้ กล้ามเนื้อจะมาได้ยังไง ถูกไหม เราต้องลดไขมันก่อน โอเคไหมนะครับเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของหลักการที่แต่ละคนใช้แต่หมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังว่าในมุมมองของหมอเนี่ยทำไมหมอหนึ่งถึงมีบางส่วนที่คิดไม่ค่อยเหมือนกับเทรนเนอร์โอเคไหมเพราะว่าคนที่มาลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวหมอหนึ่งเลยต้องใช้วิธีนี้นะครับนะเพราะนั้นอีก อย่างอื่นล่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอคะลดแป้งไปแล้วมันหิวทำยังไงจำได้ไหมใครฟังคลิปอื่นในการลดน้ำหนักของหมอหนึ่งมาจะรู้ว่าเราจะต้องกินสิ่งที่เรียกว่า โปรตีนให้อิ่มซึ่งในการสร้างกล้ามเนื้อคุณก็ต้องกินโปรตีนเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่แต่ปริมาณของการสร้างกล้ามเนื้อที่อยากจะเพิ่มกล้ามจริงๆอาจจะต้องกินโปรตีนเยอะกว่าอาจจะกินโปรตีนเยอะกว่าช่วงลดไขมันนะ เพราะอะไรเพราะตอนที่คุณลดไขมันนะบางคนน้ำหนักเริ่มต้น80กล้ามเนื้อยังน้อยอยู่เลยพอกล้ามเนื้อน้อยแล้วคุณออกกำลังกายยังมากไม่ได้ weight training หนักๆไม่ได้พอ weight ไม่ค่อยได้แล้วกินโปรตีนเข้าไปเยอะๆเนี่ยไอโปรตีนส่วนเกินมันจะขับออกทางไตไตจะทำงานหนักได้และโปรตีนส่วนเกินสะสมเป็นไขมันได้ด้วยแต่พอคุณผอมแล้วกำลังจะไปเป็นคนมีกล้ามคุณกินโปรตีน 1.6 เท่า 2 เท่าของน้ำหนักตัวนะไม่มีปัญหาเพราะตอนนั้นน่ะคุณไม่มีไขมันแล้วคุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากพอที่จะใช้ในการยกเวทแล้ว เห็นภาพเนาะนะครับส่วนอาหารต่างๆที่เป็นไขมันนะครับหมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วว่าจริงๆแล้วไขมันกินได้ไหมกินได้อาหารที่เป็นของมันของทอดกินได้แต่ช่วงลดไขมันไม่ควรกินไขมันพร้อมแป้งเพราะระบบพลังงานมี2ระบบคือแป้งกับ ไขมันแป้งกับน้ำตาลหรือไม่ก็ไขมันคุณกินแป้งก็เยอะกินไขมันก็เยอะเกิดอะไรขึ้นครับบางคนกินเป็นเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดมันคือแป้งทอดถูกไหมร่างกายงงเลยฉันจะใช้อะไรก่อนดี เพราะฉะนั้นถามว่ากินได้ไหมไขมันกินได้แต่ควรจะเป็นโปรตีนทอดซึ่งถ้าพูดในแง่ของสุขภาพเราก็ควรจะต้องกินไขมันด้วยเหมือนกันแหละในช่วงที่เราเพิ่มกล้ามเนื้อแต่จะเป็นพวกไขมันดีแต่จะไม่ได้พูดในคลิปนี้โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าในเรื่องสารอาหารสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนเลยในช่วงลดไขมันกับสร้างกล้ามเนื้อคือเรื่องของแป้ง โอเคป่ะเนาะซึ่งดีมากๆถ้าช่วงลดไขมันกินแป้งแล้วบวกอะไรด้วยครับใยอาหารและช่วงที่สร้างกล้ามเนื้อก็กินแป้งแล้วบวกอะไรด้วยครับใยอาหารเพราะบอกแล้วว่ากล้ามใหญ่อย่างเดียวสุขภาพไม่ดีมีเยอะนะ เพราะนั้นสำคัญมากนะครับมองสุขภาพเป็นหลักแล้วเดี๋ยวหุ่นมันดีเองเนาะอันนี้คือข้อที่1ที่แตกต่างกันนะครับคราวนี้ถัดมานะครับข้อที่2ที่แตกต่างกันเลยนะคือเรื่องของการ จัดเวลาการกินนะจัดเวลาการทานหรือที่หลายๆคนเรียกว่าอะไรครับ การทำ IF ต่างกันยังไงอ่ะย้อนมาดูนะถ้าเป็นเรื่องของการทำ IF เราก็แบ่งเป็น2ฝั่งเหมือนเดิมนะคือฝั่งลดไขมันนะครับกับฝั่งสร้างกล้ามเนื้อหมอหนึ่งอาจจะขออนุญาตพูดรวมๆกันกับ step ที่3แล้วกันเนาะบางคนบอกว่าคุณหมอคะแล้ว step ที่3คืออะไร step ที่ 3 คือเรื่องของการสร้างระบบเผาผลาญก็คือการออกกำลังกาย เพราะอันเนี้ยมีหลายคนเข้าใจผิดนะครับอ่ะคราวนี้การทำ IF ในช่วงของการลดไขมันกับสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยในการทำ IF เรามักจะหวังผลของการเอาไขมันมาใช้เป็นหลัก บางคนไม่รู้จัก IF เลยคืออะไร IF คือย่อมาจาก intermittent fasting จำชื่อไม่ได้ช่างมันนะบอกแล้วนะ อันไหนที่มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องจำแต่ให้รู้ว่า intermittent เนี่ยแปลว่าเป็นช่วงๆ fasting คืออดอาหาร มันคือการอดอาหารเป็นช่วงๆ เหมือนที่หลายๆ คนเคยพูดว่าอะไร IF 16/8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอตัวเลขข้างหน้าเนี่ย16เนี่ยคือช่วงอด ส่วน 8 ชั่วโมงหลังเนี่ยคือช่วงกิน เพราะฉะนั้นมันมีงานวิจัยบอกว่าถ้าคุณอยากลดไขมันลดพุงลดน้ำหนักได้ดี อยากลดความอ้วนลดน้ำหนักได้ดี คุณต้องมีช่วงอดนานกว่า 12 ชั่วโมง หมายความว่าอะไร ถ้าวันนี้คุณหยุดกิน 2 ทุ่ม พรุ่งนี้นับไป 12 ชั่วโมง คุณจะไปเริ่มกินมื้อแรกได้ตอน 8 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง แต่จากประสบการณ์หมอหนึ่งนะ ถ้าคุณหยุดทานได้ประมาณ 15-18 ชั่วโมงจะเป็นช่วงของการทำ fasting ที่ดี หมายความว่าอะไร อย่าง 16 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าคุณหยุดกิน 2 ทุ่มไปเริ่มมื้อแรกอีกวันหนึ่งเที่ยง ถ้าคุณหยุดกินตอน 6 โมงเย็นไปเริ่มอีกวันหนึ่งตอน 10 โมงเช้า อย่างเงี้ยจะทำให้ร่างกายคุณใช้ไขมันได้มากขึ้น โอเคไหม ซึ่งในช่วงของการลดไขมันหรือลดพุงเนี่ย เราจะเน้นการทำ IF มากๆ หมอหนึ่งใช้คำว่าเน้นการทำ IF นะ หมายความว่าอะไร สมมุติว่าคุณเริ่มกินตอน 8 โมงเช้า แล้วคุณ มีกินอีกทีเที่ยง มีกินอีกที 5 โมงเย็นนะครับนะ แล้ว คุณจะไปออกกำลังกาย หมอหนึ่งจะพูดเรื่องการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแล้วนะ คุณจะไปออกกำลังกายตอน 2 ทุ่ม อันนี้กิน กิน 1 กิน 2 กิน 3 แล้ว 2 ทุ่มคุณออกกำลังกาย หลายคนจะมีคำถามถามหมอหนึ่งว่า คุณหมอคะ หลังออกกำลังกาย 2 ทุ่มกินต่อได้ไหมคะ อยากกินอีก ถ้าคุณกินอีก คุณไปกินอีกทีตอน 4 ทุ่ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร การทำ IF ของคุณจะหายไป เพราะนั้นถ้าถามหมอหนึ่ง หมอหนึ่งจะเน้นช่วงลดพุง คือเน้น IF เป็นหลัก กินสารอาหารใน step ที่ 1 กินโปรตีนให้อิ่ม ลดแป้งให้ได้ให้อยู่ในช่วงของการทำ IF เป็นหลัก ส่วนออกกำลังกายออกตอนไหนก็ได้ คุณจะออกก่อน 8 โมงเช้าก็ได้ แต่เวลากินเราก็จะอยู่ตามนี้ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกิน 8 โมงถึง 5 โมงเย็นอย่างเดียวนะ ใครที่เรียนอยู่ในกลุ่มหมอหนึ่งจะรู้ว่าเราสามารถจัดได้ตามเวลาที่เราเหมาะสมกับชีวิตประจำวันของแต่ละท่านเลยนะครับเนาะส่วนการออกกำลังกายเราจะไม่ fix ถ้าบางคนจะไปออกกำลังกาย 4 โมงเย็นได้ไหม ได้ แต่ถ้าออกหลังช่วง IF ไปแล้ว เราจะไม่กินหลัง IF แล้วนะ โอเคเปล่านะครับ แต่จะต่างกันกับการสร้างกล้ามเนื้อ สมมุติว่าสร้างกล้ามเนื้อหมอหนึ่งกินมื้อแรก 8 โมง มื้อ 2 เที่ยง มื้อ 3 5 โมงเย็นนะครับ กิน 1 กินมื้อ 2 กินมื้อ 3 แล้วตอน 2 ทุ่มหมอหนึ่งมาออกกำลังกายออกกำลังกาย จะเกิดอะไรขึ้นครับ หมอหนึ่งอาจจะเติมเวย์โปรตีนตอน 3 ทุ่มได้ไหม ได้ เพราะอะไรการกินโปรตีนหลังออกกำลังกายก็จะทำให้กล้ามใหญ่ขึ้นได้คุณอาจจะกินขนมปังบวกเวย์ก็ได้ เพราะอะไรตอนนั้นไขมันเราไม่ได้เหลือเยอะแล้ว แต่เราอยากให้กล้ามเนื้อเรามันสวยขึ้น เพราะฉะนั้นพอถึงตอนนั้นหมอหนึ่งจะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายเป็นหลัก โดยที่อาจจะไม่ได้สนใจ IF เท่าไหร่ เห็นภาพยัง นี่คือความแตกต่างกันระหว่างการลดไขมันกับการสร้างกล้ามเนื้อ แต่ลักษณะการออกกำลังกายทั้งช่วงลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อก็ยังเหมือนกันนะ คือเน้น weight training เป็นหลัก แต่ในช่วงแรกนะความแตกต่างในเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย weight training นะของการลดไขมัน คุณไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆไปเอาดัมเบลมายกได้นะ เพราะตอนนั้นกล้ามเนื้อคุณไม่แข็งแรง คุณอาจจะเน้นการทำ bodyweight ก่อน bodyweight ก็คือการใช้น้ำหนักตัวตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้ใช้ดัมเบลไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรอย่างอื่นเพิ่ม แต่พอคุณผอมแล้วคุณอยากจะได้กล้ามเนื้อใหญ่ๆ อันนั้นคุณจำเป็นต้องมีน้ำหนักภายนอกมาเสริมคือ weight training ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวไว้จะสอนในคอร์สใหม่ที่เป็นคอร์สออกกำลังกาย ซึ่งยังทำคอร์สอยู่เลยนะ บอกแล้วนะว่าปกติใครที่เรียนกับหมอหนึ่งจะรู้นะครับว่าความรู้ฟรีที่อยู่ใน Facebook YouTube อ่ะผมก็ไม่เคยกัก เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มเรียน VIP ลดน้ำหนักก็จะรู้ว่าความรู้ในนั้นเนี่ยแน่นมากนะครับครบทุกอย่างที่คนลดน้ำหนักต้องรู้คุ้มค่าแน่นอน ใครที่รอเข้ากลุ่มแล้วลังเลไม่ได้เข้านะ อย่าพลาดนะ เป็นคอร์สที่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะเรียน เดี๋ยวตอนท้ายจะอธิบายให้ฟังว่าเพื่อนๆเรียนกันอะไรบ้าง แล้วหลายคนที่บอกว่าทำไมคอร์สออกกำลังกายหมอหนึ่งยังไม่ทำสักทีบอกแล้วถ้าคอร์สไหนที่ทำออกมาแล้ว แล้วมันไม่ดีผมจะไม่ทำแต่อยากให้คนที่ตั้งใจอยากเอาไปเปลี่ยนชีวิตให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นอีกคอร์สหนึ่งก็เดี๋ยวรอก่อนหลังไมค์ทักมาเรื่องออกกำลังกายเยอะมากเลยนะครับกำลังทำอยู่นะครับใจเย็นเนาะส่วนเรื่องลดน้ำหนักใครที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยไปเข้าเรียนนะดีมากๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาในเรื่องของพีระมิดนะ step 3 step เนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างช่วงลดพุงกับช่วงอะไรกับช่วงสร้างกล้ามเนื้อพอเห็นภาพเนาะว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับนะส่วนอีก2 step หลายคนไม่เคยฟังหมอหนึ่งเลยมันคืออะไรนะครับถ้าเป็นช่วงพีระมิดความผอมคือช่วงที่เรา lean เอาไขมันออกเนี่ยนะเราจะเจอปัญหาปัญหาหนึ่งที่เรียกว่าปัญหาน้ำหนักนิ่งนะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราเอาไขมันออกไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมันจะหวงไขมันนะครับมันจะต้องรู้วิธีแก้ว่าน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงแล้วก็สุดท้ายพอเราลดได้จนถึงจุดที่เราพอใจเช่นบางคนบอกว่าคุณหมอคะลดมาจนถึงจุดผอมแล้วอะค่ะนะแล้วพอใจแล้วอะค่ะทำยังไงคะไม่ได้อยากมีกล้ามแล้วค่ะแต่อยากให้ผอมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่ใน step ที่5ของพีระมิดเพราะฉะนั้นการเดินทางของคนลดน้ำหนักจริงๆจะเป็นอย่างนี้อ้วนเสร็จปั๊บเข้าใจว่าสารอาหารปรับยังไง IF ปรับยังไงออกกำลังกายออกยังไงเสร็จปั๊บเจอปัญหาตุ้มน้ำหนักนิ่งใน step ที่4แก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งลดต่อสารอาหารออกกำลังกาย IF เจอน้ำหนักนิ่งอีกตุ้มหนึ่งแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งพอถึงจุดปั๊บได้น้ำหนักที่พอใจทำยังไงให้ยั่งยืนเนี่ยการลดน้ำหนักมันเป็นแค่นี้เองโอเคไหมอันนี้คือย่อยให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่พอผอมแล้วอีก step หนึ่งเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้การออกกำลังกายเพิ่มขึ้นละ โอเคป่ะว่าเฮ้ยเราใช้ดัมเบลเราใช้ยางยืดเราใช้น้ำหนักทำยังไงให้กล้ามเนื้อเรามันเพิ่มขึ้นเราถึงจะหุ่นดีขึ้นสวยขึ้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แค่สวยสุขภาพดีนะโหแค่ step นี้ทำตามพีระมิด5ขั้นตอนก็พอเนาะใครที่เพิ่งตามหมอหนึ่งมานะครับนะเพิ่งมาเจอคลิปนี้คลิปแรกอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆในช่องเนาะส่วนใครที่อยากเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งแล้วถามว่าในกลุ่ม VIP อ่ะที่เพื่อนๆเขาลดกันได้อย่างเงี้ยนะมีรีวิวมาทุกวันเลยอยากได้แบบนี้บ้างนะครับนะอยากเป็นคนในรีวิวบ้างทำยังไงนะครับหมอหนึ่งมีกลุ่มเรียนกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นมันคือการเจาะลึกพีระมิดความผอมอันนี้แหละว่าสารอาหารในช่วงที่คุณลดไขมันเนี่ยน้ำตาลเครื่องดื่มจากเครื่องดื่มขนมอะไรต่างๆเนี่ยมีตัวเลือกยังไงบ้างต้องดูอะไรบ้างฉลากอ่านยังไงนะครับว่าอันไหนน้ำตาลเยอะน้ำตาลน้อยเนาะแป้ง สอนครบเลยนะข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้ต่างๆไม่ได้ให้ตัดแป้งแต่จะมีเทคนิคที่หมอหนึ่งใช้ประจำคือเราเรียกว่าเทคนิคการนับแป้งและเทคนิคการแลกแป้งให้คุณยังสามารถกินแป้งกินผลไม้ที่คุณอยากกินได้โดยที่ไม่ต้องตัดออกแล้วตรงนี้แหละคือสิ่งที่คนลดน้ำหนักทั่วไปพลาดถ้าคุณไม่เข้าใจเทคนิคข้อนี้นะมันจะทำให้คุณผอมแล้วคุณกลับไปกินแป้งแล้วมันเยอะเกินไปจนทำให้คุณกลับไปอ้วนอีกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนับแป้งข้อนี้เป็นมันจะทำให้คุณผอมแล้วเนี่ยคุณจะไม่กลับไปอ้วนโอเคไหมนะแล้วก็รู้จักเลือกโปรตีนสำคัญมากนะโปรตีนเนี่ยเพราะถ้าคุณไม่เข้าใจโปรตีนคุณจะกินแล้วยังไงก็ไม่อิ่มคุณจะหิวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโปรตีนก็มีทั้งจากพืชและจากสัตว์ได้แก่พวกเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้เวย์โปรตีนต่างๆเลือกยังไงคุณจะได้เรียนจนครบเลยในกลุ่มโอเคไหมนะครับไขมันปริมาณเลือกยังไงชนิดเลือกยังไงบางคนทำแบบข้าวเองเลือกยังไงสำคัญมากเดี๋ยวจะสอนด้วยและเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่องไขมันให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ถัดมาในเรื่องของอะไรเอ่ยพีระมิดขั้นที่2คือเรื่องของ IF ถูกไหมบางคนเนี่ยทำงานไม่เป็นเวลาบางคนจัดเวลาตัวเองไม่ถูกบางคนเคยทำ IF แล้วแต่ไม่เห็นผลเพราะอะไรเพราะพลาดเรื่องสารอาหารและบางคนเข้าใจเรื่อง IF ผิดๆหมอหนึ่งจะมีเจาะลึกเรื่อง IF ให้เต็มๆเลยแล้วก็มีตัวอย่างให้ด้วยนะบางคนที่เขาทำงานไม่เป็นเวลาเป็นกะอย่างเงี้ยหมอหนึ่งมีตัวอย่างให้หมดเพราะนักเรียนของหมอหนึ่งกับคนไข้หมอหนึ่งเนี่ย 20,000 กว่าคนนะครับมีครบทุกรูปแบบอะนะโรคประจำตัวก็มีครบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตัวอย่างก็เข้าไปดูเลยว่าตัวเองใช้ชีวิตแบบไหนแล้วเข้าไป copy เลยแล้วก็ไปลองทำตามนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเนาะบอกเลยว่านักเรียนของผมที่น้ำหนักเยอะๆนะเขาออกกำลังกายกันมาเนี่ย 10-15 นาทีเท่านั้นเองเขาก็ผอมได้ละเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าออกแบบไหนใช้เวลาน้อยไม่ค่อยเหนื่อยมาก เพราะนักเรียนผมอายุมากสุด80กว่าปีน้ำหนักมากสุด150โล ถามว่าทำไมเขาออกกำลังกายได้เพราะเขารู้ไงว่าเทคนิคแบบไหนการออกกำลังกายแบบคนที่ลดไขมันกับการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อต่างกันเห็นไหมหมอหนึ่งบอกตั้งแต่แรกแล้วคนลดไขมันไม่ต้องออกหนักหรอกแต่ต้องรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆส่วนคนสร้างกล้ามเนื้อคุณอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องการ weight training เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองมันคือความแตกต่างเพราะนั้นถ้าคุณแค่อยากผอมอยากลดน้ำหนักคุณเข้าใจแค่พีระมิดเนี่ย3ขั้นตอนนี้คุณก็ผอมแล้วแต่มันจะยั่งยืนถ้าคุณรู้ว่าน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงแล้วพอได้น้ำหนักที่คุณพอใจแล้วคุณทำยังไงให้ไม่กลับไปอ้วนอีกเห็นภาพไหมเนี่ยรวมอยู่ทุกอย่างนะครับในกลุ่ม VIP เนาะ บางคนถามว่าอยากสมัครเข้าไปทำยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วจะมีค่าธรรมเนียมการสมัครเรียนอยู่ที่ 9,900 บาทนะ แต่อย่างที่บอกนะครับ ใครที่สมัครทันแล้วเห็นคลิปนี้ท้ายคลิปนี้นะ สมัครตอนนี้ได้สิทธิ์โปรโมชั่นพิเศษในราคาเพียง 3,900 บาท เมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นหมอหนึ่งเปลี่ยนโปรโมชั่นท้ายคลิปของทุกคลิปแบบนี้จะถูกตัดออกทันที คุณจะเห็นแต่ข้างหน้าจะไม่เห็นโปรโมชั่นแล้วโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นใครที่สนใจนะครับเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยหมอหนึ่งลงคลิปเรียนไว้ให้แล้วบางคนถามว่าคุณหมอคะแล้วถ้าสมมุติว่าสงสัยจะทำยังไงดีกลัวทำไม่ได้กลัวไม่มั่นใจนะครับใครที่สมัครหลังคลิปนี้หมอหนึ่งให้สิทธิ์ในการปรึกษากับหมอหนึ่งในกลุ่มฟรีอีก1ปีนะครับพูดง่ายๆคือท้ายบททุกบทหมอหนึ่งจะมีสรุปมาให้แล้วว่าแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเพราะปัญหาคนส่วนใหญ่ที่ลดน้ำหนักไม่ได้คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังเพราะฉะนั้นผมจะจัดมาให้แล้วว่าวันนี้ปรับอันนี้แล้วพอเกิดปัญหาปั๊บพรุ่งนี้เดี๋ยวมีบทถัดไปมารอแล้วพอปรับแบบนี้เสร็จเกิดปัญหาว่าแป้งปรับยังไงบทถัดไปมารอแล้วแล้วถ้าไม่มั่นใจอันไหนปรึกษาผมได้ในกลุ่มโอเคไหมแล้วถ้ามีการอัปเดตสมมติอีก3ปีมีเทรนด์การลดน้ำหนักใหม่ๆคุณไม่จำเป็นต้องสมัครคอร์สใหม่นะครับคุณสามารถอัปเดตความรู้ในกลุ่มต่อได้เลยในเรื่องของการลดน้ำหนักโอเคไหมนะครับเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะหมอหนึ่งมีนักเรียนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับนะเป็นคนไทยที่อยู่ทั่วโลกเขาก็เข้าไปเรียนกันเพราะเราไม่จำเป็นต้องเรียนพร้อมกันอยู่แล้วนะครับเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ตามเวลาที่คุณสะดวกนะครับเพราะมันมี21บทหลักนะวันนี้คุณเรียนบท1เสร็จพรุ่งนี้คุณเรียนบท2วันลืนไม่ว่างก็ไปเรียนอีกวันหนึ่งบทที่3ได้โอเคไหมเรียนได้จากทั้งมือถือแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์หมอหนึ่งเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยเสียเงินกับการลดน้ำหนักมาเยอะแล้วนะอย่าเพิ่งไปพึ่งอย่างอื่นนะอย่าเพิ่งไปพึ่งยาลดน้ำหนักอย่าเพิ่งไปพึ่งอาหารเสริมอย่าเพิ่งไปพึ่งตัวช่วยต่างๆเพราะสิ่งที่คุณตามหาจริงๆมันคือเรื่องของความรู้ที่มันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิตแล้วเอาไปดูแลคนรอบข้างคุณได้ด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ยังทันโปรโมชั่นนี้ก็สมัครได้เลยนะครับโอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้แล้วก็ส่งไปที่ Line @healthyhero จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกอยู่ตลอดนะครับว่าเข้ากลุ่มยังไงเรียนยังไงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับลดน้ำหนักไม่ยากนะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งช่วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับส่วนใครจะเข้ากลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับ
ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ